สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ สาม คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอลเช่ลงสนามพบกับเลบันเต้ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีและบาเลนเซียพบเคตาเฟ่เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาลาเบสพบแอตเลติโกมาดริด ยี่สิบสองนาฬิกา เรอัลโอเบียโดพบกับโซเซดาดเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา จิโรนาพบกับเซบีย่า ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เรอัลมาดริดพบกับมายอร์กาในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซลตาบิโกพบกับเบียเรอัลในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เบติสพบกับแอตเลติกบิลเบาเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เอสปันยอนพบกับโอซาซูน่า ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และราโยบาเยกาโนพบกับบาร์เซโลนาในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่สอง คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮัมบูร์กพบซังเปาลีเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีลงสนามพร้อมกัน สี่ คู่ โฮฟเฟนไฮม์พบกับแฟรงก์เฟิร์ต ไลป์ซิกพบกับไฮเดนไฮม์ เบรเมนพบกับเลเวอร์คูเซน สตุตการ์ดพบกับมึนเช่นกลัดบัก ส่วนเอาส์บวกจะลงสนามพบบาเยิร์นมิวนิกในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วอล์ฟบวกพบกับไมน์ศูนย์ห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่ดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านพบกับอูนิโอนเบอร์ลินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และโคโลนพบกับไฟบวกเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่สอง คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครโมเนเซ่พบกับซาซูโอโลเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เลเช่พบกับเอซิมิลาน หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบโลญญาพบกับโคโม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ปาม่าพบกับอตาลันตาในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนนาโปลีพบกับกายารีเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที และเวลาเดียวกันปิซ่าพบกับโรม่า คืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีลงสนามสองคู่ โตริโนพบกับฟิออเรนติน่าและเจนัวพบกับยูเวนตุส ส่วนคู่ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสองคู่ค่ะ อินเตอร์มิลานพบกับอูดิเนเซ่และลาซิโอพบกับเวโรนา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ